แต่ก่อนอีฟขายถนนคนเดินนะร้านนี้ทีเด็ดนะคะลองแล้วจะติดใจอร่อยมากนะคะแวะมาได้เลยที่สุนีเฟียมาร์เก็ตได้แล้วนี่เลยลงของใหม่ตลอดนะคะร้านนี้แวะมาค่ะชุดนอนใส่ดีมาก สวัสดีค่ะ พบกับอีฟนะคะอีฟฟี่ยีนนะคะวันนี้อีฟพามาที่ตลาดเฟียมาร์เก็ตนะคะตัวอเมริกานะถ้าเข้าตลาดเดี๋ยวต้องแบบเสียตังค์ใช่ไหมแต่บ้านเราเข้าฟรีนะที่รักจ๋าโอ้โหตรงนี้ก็เป็นตลาดเฟียมาร์เก็ตนะคะสุนีนะสุนีเฟียมาร์เก็ตนะคะอยู่ที่อุบลราชธานีนะคะจังหวัดอุบลนะถ้าใครมาก็คือจะเห็นโรงแรมที่ใหญ่ที่สุดอยู่ตรงกลางเมืองนั่นก็คือสุนีนะคะเริ่มตั้งแต่เวลา5โมงถึง5ทุ่มนะคะใครที่แบบอุ้ยอยากมาช็อปมาชิลมาแบบโอ้ relax อะไรอย่างงี้เนาะอีพาไปชมนะคะว่ามีอะไรบ้างอ่ะที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องอีฟฟี่ยีนนะคะแล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะมีคลิปเด็ดๆปังๆดังๆอะไรมาอีกก็เดี๋ยวอีฟเอามาจัดให้นะคะโอเคเนาะเดี๋ยวตามอีฟมาเลยค่ะที่รักค่ะวันนี้มาเดินตลาดกันชิลมากเกือบทุ่มหนึ่งแล้วนะคะเดี๋ยวไปเดินกันเนาะว่ามีอะไรบ้างโหคนเยอะมากรถจอดเยอะมากเป็นตลาดดังตลาดหนึ่งที่อยู่ในอุบลเนาะโอเคนะคะเดี๋ยวไปกันเลยค่ะวันนี้ต้องเข้าทางนี้เราเข้าทางลัด เส้นชยางกูลเลยนะคะตรงนี้นะเส้นกลางเมืองอุบลเลยค่ะถ้ามาจากทางอำนาจก็คือผ่านเข้ามาก็อยู่กลางเมืองเลย วัดอุณหภูมิก่อนตรงนี้ เจอร้านเสื้อผ้าสวยๆเดี๋ยวเราจะพาไปโซนอาหารก่อนเดี๋ยวอีฟจะพาหาของกินก่อนละกันนะคะมาที่นี่ก็จะมีโซนอาหารมีโซนเสื้อผ้าแล้วก็โซนนั่งชิลนะคะอยู่ด้านหน้าเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยไปชมกันเลยโอ้โห คนเยอะนะเนี่ยวันนี้วันอาทิตย์นะคะวันนี้วันอาทิตย์ โอ้คนเยอะ ว้าวโอเคค่ะโอ้มือพิณในตำนานเลยนะคะเอาละแล้วนะขอบคุณค่ะไปเราเดินไปดูกันลุ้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 นมีอะไรอร่อยอร่อยเดี๋ยวเดินจากซอยแรกเนาะเดี๋ยวเราวนมานะซอยแรกก็ติดถนนเลยนะคะว่ามีอะไรเด็ดๆไหม มีหลากหลายร้าน
ว่าเอาให้แม่ผมให้แม่ป้อนข้าวเหนียว
ไม่ให้น้าอ้อมป้อนล่ะ สวัสดีค่ะพี่ฝนสวัสดีค่ะ ขายดีค่ะ <laughs> เดี๋ยวเดินก่อนนะคะพี่ฝนค่ะ ฝนจะตกตลาดก็เลยแบบว่างๆหน่อยแต่ปกติคือตลาดเต็มเลยคนแบบเยอะมากนะคะก็จะมีโอ้โหสุกี้ยำก็น่าอร่อยนะเนี่ยถ้าใครมาสุนีต้องมาลองมาตำกันสักหน่อยนะ เดี๋ยวขอสั่งน้ำพริกนะมีหลายเมนูน้ำพริกคุณยายนะคะนี่เลยค่ะเอาตำปลาทูใส่เห็ดพี่เอาตำปลาทูใส่เห็ดค่ะ ปลาทู สั่งไปแล้วนี่ไงเมนูอยู่ด้านล่างเยอะมาก30 บาทตำปลาทู30ตำเห็ด30อีฟสั่งตำปลาทูใส่เห็ด40 บาทอันนี้ราคาอัปเดตแล้วนะคะราคานี้เลยโอ้โหอร่อยมีผักลวกด้วยนะมีเห็ดมีพริกทอดพริกย่างนี่เลยโอ้โหน่าอร่อยอันนี้ร้านประจำเลยแต่ก่อนก็อยู่ถนนคนเดินอีฟก็ชอบไปซื้อนะคะอร่อยแต่ก่อนอีฟก็ขายถนนคนเดินนะนะคะแม่ค้าเก่าไว้เนี่ยเดี๋ยวเรียกลูกค้าเดี๋ยวโชว์ลีลาเรียกลูกค้า แวะก่อนนะคะ ว้าวได้แล้วอร่อยมากร้านนี้ทีเด็ดนะคะใครที่ผ่านไปผ่านมาก็สามารถแวะมาได้เลยนะคะร้านน้ำพริกคุณยายนะคะมีหลายเมนูนะคะโอเคเนาะเดี๋ยวอีไปซื้อขนมจีบก่อนเมื่อกี้ยังไม่ได้ซื้อเมื่อกี้เห็นคนเยอะๆก็เลยผ่านมาเดี๋ยวไปซื้อกันนะ นี่เลยหนุ่มจีบโหหนุ่มจีบเจ้าอร่อยเจ้าดังเลยนะคะเนี่ยใครมาสุนีแวะมาได้เลยนะคะ หนุ่มจีบอร่อยอร่อยเอาอะไรดีเราร้านใบบัวขนมจีบติ่มซำนะคะอุ้ย โอ้โหไส้ทะลักเลยดิโหกินก้อนนี้คืออยู่เลยคืนนี้นะคะ <laughs> สบายเลยนะคะ ลองแล้วจะติดใจแวะมาได้เลยที่สุนีเฟียมาร์เก็ตนะคะ ที่อุบลนะ ยุคนี้เราไม่ต้องพกเงินแล้วนะคะใช้แอปพลิเคชันธนาคารโอนเลยค่ะ ได้แล้วนี่เลยแม่ค้าก็สวยนะคะนี่ มีสองแม่ค้าแม่ค้าตัวเล็กด้วยนะคะขายเก่งนะแม่ค้าในตำนาน มีของหวานเยอะแยะมีข้าวเหนียวขายด้วยโอ้โหข้าวเหนียวล้วนๆเลยนะคะ มีเฉาก๊วยมีซูชินี่เลยซูชิ10 ชิ้นฟรี1นี่ โอ้ นี่พอเราเดินมาเราก็จะมีโซนนั่งชิล ชิลๆใครจะมานั่งชิลนั่งดื่มก็โซนด้านหน้าเวทีได้เลยนะคะ เอาหอยนางรมหน่อยไหมกินไหม ที่รักกินหอยนางรมเอาหอยนางรม ร้านยำรสเด็ดนะคะร้านเจ๊ปอตำซาดิสโห ร้านนี้คือต้องลองทีเด็ดของสุนีเลยนะคะเจ้าต้นตำรับเจ้าในตำนานเลยนะคะดูได้เดี๋ยวอีฟจะสั่งเป็น อะไรนะหอยนางรมกำลังจะบอกว่าหอยแครงเป็นหอยนางรมเด้อที่รักอร่อยมากเด้งๆนะคะอันนี้ว่าสุดยอดเดี๋ยวน้องจัดให้นะ เอาแบบแยกเครื่องเนาะเอาแบบแยกเครื่องค่ะ จ้าเดี๋ยวพี่โอนให้นะ อุ้ยขายดีมากร้านนี้ทีเด็ดมากคือพอลูกค้ามาสั่งปุ๊บก็เอาไปนั่งทานได้นะคะก็แบบว่าใส่จานเห็นไหมอันนี้โอ้โหสุดยอดเลยนะคะอันนี้หอยนางรมยำหอยนางรมอันนี้ยำหอยแครงอร่อยเด็ดๆเลยนะคะมีให้เราสั่งได้ทุกที่เลยใช่ไหมคะพี่ในแก๊ป ก็มี แพนด้าฟู้ดแพนด้าก็มีนะคะสั่งได้นะหรือว่าถ้าอยากมาเดินชิวๆก็สุนีได้เลยค่ะสุนีเฟียมาร์เก็ตนะคะโอเคค่ะดีไปแล้วนะคะพี่ปอค่ะ ค่ะ <laughs> ค่ะนี่ร้านเห็ดทอดนะคะร้านเห็ดทอดเป็นไฟทอดข้าวโพดทอด ค่ะเดี๋ยวเราเข้าซอยนี้ซอยนี้ นี่ เดี๋ยวอีกสักพักนักร้องก็จะขึ้นตรงเวทีด้านหน้าตรงนี้นะคะมานั่งฟังเพลงได้ ตอนแรกนึกว่ามีแค่ที่นั่งข้างหน้ามีที่นั่งตรงกลางด้วยนะคะเดี๋ยวพามาเดินดูที่นั่งแบบเยอะมากถ้าใครแบบอยากมานั่งชิลก็คือตรงนี้เลยมีที่ให้เรานั่งชิลเยอะที่รักโอเคเดี๋ยวจะไปโซนกลางเมื่อกี้เดี๋ยวเราเข้าไปซื้อกับข้าวเนาะนั่นแหละ เดี๋ยวเราต้องไปซอยนั้นอีกซอยหนึ่ง ขนมจีนร้านเด็ดร้านดังอยู่ที่ตลาดสุนีนะคะอร่อยแน่นอนขอสั่งก่อน เอาน้ำยารวมค่ะ2ค่ะแล้วก็ป่า1ค่ะ ผักบุฟเฟ่นะคะ <laughs> ผักบุฟเฟ่เลยนะคะอร่อยเด็ดมากนะคะร้านนี้ <laughs> ร้านประจำเลยนะคะตั้งแต่แบบสมัยตั้งแต่ขายของอยู่สุนีเนาะคือตอนนี้โอ้โหผ่านมาหลายปีมากนะคะแบบว่าอร่อยเหมือนเดิมเหมือนเคย <laughs> เดี๋ยวเอาผักก่อนนะ ผักสลัดอันนี้ใบชะพูใช่ไหมคะผักอีเลิศบ้านเฮาเนี่ยนะ <laughs> ผักอีเลิศนะคะอันนี้แล้วก็อันนี้สาระแหน่ค่ะสาระแหน่ค่ะลืมนะคะสาระแหน่เด้อที่รักแล้วก็มีกระหล่ำปีโอ้โหนะอร่อยมากก็มีถั่วงอกนะคะยังไม่ได้เอาถั่วงอกเอาถั่วงอกก่อน เราไม่เน้นผักนะคะ เอาไปให้คุณพ่อ พ่อชอบกินผัก ถ้ามาสุนีก็แวะมาตลอดเลยแต่ก่อนหนูก็ขายถนนคนเดินขายสุนีเหมือนกันค่ะแต่ก่อน ร้านขนมจีนเมืองแก้วนะคะถ้ามาตลาดสุนีเปียมาร์เก็ตก็แวะมาได้เลยนะคะโอ้โหอร่อยมากโอ้ได้เต็มไม้เต็มมือเลยวันนี้เมื่อกี้จัดไป3ถุงนะคะโอเคเดี๋ยวไปร้านต่อไปก่อนนะคะ เดี๋ยวขอหมูปิ้งเดี๋ยวเขาขอหมูปิ้งน่าอร่อยมากอันนี้ไม้เท่าไหร่คะ ไม้ละ10 บาทนะคะมีแบบไม่ราดแล้วก็มีแบบราดน้ำจิ้มอะไรอย่างเงี้ยอร่อยนะอันนี้ต้องลองนะคะยิบเอา2ไม้ยิบเอา2ไม้ ยิบเอาอันนี้ดีกว่า มัน <laughs> เหมือนจะลดความอ้วนแต่เลือกมันๆหน่อยนะ ค่ะ มีอะไรเอ่ยชีส corn dog ก็ประมาณนี้อาหารเยอะมากเด็ดๆทั้งนั้นเลยอีก็ได้มาเต็มไม้เต็มมือเลยเดี๋ยวเราไปดูเสื้อผ้าโซนนู้นเนาะ เข้าซอยนี้ก่อนงั้นเดี๋ยววน ให้ทั่วมาแล้วต้องให้ทั่วเลย เดี๋ยวเอาเฉาก๊วยแก้วหนึ่ง ว้าวทีเด็ดเลยเนี่ย ชื่นใจเฉาก๊วยดื่มแล้วชื่นใจแน่นอนนะคะ <laughs> ยิบสั่งเป็นเมนูโบราณมีหลายแบบ ชื่นใจสมชื่อ อร่อยมาก ถ้าใครอยากกินเฉาก๊วยอร่อยอร่อยแวะมานะคะชื่นใจเฉาก๊วยดื่มแล้วชื่นใจเลยที่ตลาดเปียมาร์เก็ตนะคะ ไปเราไปกันต่อเดี๋ยวเดินต่อกันเลยค่ะขอบคุณค่ะ เกาหลีก็มี หอยอะไรคะ
หอยกระต่ายบ้านเรา
โอ้ ค่ะ โอ้มีร้านลาบ เดี๋ยวขอดูเสื้อผ้าก่อนนะคะ อันนี้ร้านพี่ตุ๊กนะคะแบบว่าอยู่สุนีร้านเด็ดเลยใครที่แบบอยากได้เสื้อผ้าไปเที่ยวไปคาเฟ่ได้หมดค่ะทะเลภูเขานะคะแนวไหนคือแวะมาร้านนี้ได้เลย ได้หนึ่งตัววันนี้รีบนะคะเดี๋ยวมาใหม่ ร้านพี่ตุ๊กตาแฟชั่นนะคะลงของใหม่ตลอดนะคะร้านนี้แวะมาค่ะร้านตุ๊กตาแฟชั่นนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะค่ะอีกก็ร้อน ขอบคุณค่ะเดี๋ยวอีแวะมาใหม่นะคะค่ะพี่ตุ๊กค่ะ ไปเรา เอาเดี๋ยววนไปร้านเสื้อผ้าพี่เขา ชุดนอนไหมลูก นี่เลยโอ้โหหนูเลือกเลย ชุดนอนใส่ดีมากชุดนอนผ้าซาตินใส่ดีเย็นสบายอีฟก็ใส่นะใส่ประจำเลยใส่แบบคุ้มมากอีฟใส่มาประมาณเกือบ3 ปีอะคือแบบว่าใส่ได้ตลอดใส่แบบว่าไม่ร้อนนะคะผ้าเย็นสบายเนี่ยซื้อให้เด็กๆโอ้หลายตัวเป็นลายน้องวัวนะคะ ร้านอบอุ่นเอ่ยนะคะมีตั้งแต่ราคา100นะ200 250นะคะโหราคาพิเศษแวะมาหาพี่พึ่งได้เลยนะคะโอเคค่ะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะโอ้โหมาตลาดทั้งทีถ้าไม่มีอะไรติดไม้ติดมือก็คงไม่ใช่นะคะวันนี้แน่นมากของเยอะมากของกินนี่คือ number one เลยนะคะที่ตลาดสุนีเฟียมาร์เก็ตนะคะแล้วก็เสื้อผ้าก็สวยนะคะถ้าใครแบบว่าคิดไม่ออกบอกไม่ถูกจะไปช็อปที่ไหนนะคะให้แวะมาได้เลยค่ะที่สุนีเฟียมาร์เก็ตนะคะยังไงก็ฝากกดติดตามช่อง IFFY JEANS ด้วยนะคะแล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนเดี๋ยวคลิปหน้าอีฟจะพาไปเที่ยวที่ไหนเดี๋ยวอีฟจะ มาบอกก่อนนะคะที่ร้านโอเคเนาะสำหรับวันนี้เดี๋ยวขอลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะเดี๋ยวลาไปกับข้าวที่แน่นมือนะคะบ๊ายบายค่ะ